พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเอเสเคียลบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสอง บันทึกว่า เพราะเจ้าทำให้คนชอบธรรมท้อใจด้วยการหลอกลวง ทั้งที่เราไม่ได้ทำให้เขาเศร้าใจเลย และเจ้าได้หนุนใจคนอธรรม ไม่ให้หันกลับจากทางอธรรมของเขา ทำให้เขาไม่อาจรักษาชีวิตของตนไว้ ข้อคิดจากพระวจนะ ผู้รับใช้แท้จะไม่ทำแบบนี้ หนึ่ง ทำให้คนชอบธรรมท้อใจ เศร้าใจในการทำสิ่งดี สิ่งถูกต้อง สิ่งชอบธรรม สอง สอนถ้อยคำหลอกลวง บิดเบือนความจริงของพระเจ้าและพระวจนะของพระองค์ สาม ไม่ช่วยคนอธรรมให้กลับตัวกลับใจ เห็นเขาทำบาปแต่ไม่ตักเตือนไม่ให้คำแนะนำ ในที่สุดตัวเราเองจะต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ